สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุคนเนาะตอนนี้กะ ฮอดวัด ศรีโคตรบูรณ์แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมเนาะในงาน ว่ามีหยังแหน่พี่น้อง คนกะมาหลายเติบพี่น้อง อันนี้สิเป็นลานจอดรถ มาสาวแพงปลาเมา เดี๋ยวสิพา พี่น้องไปเบิ่งไปชมเนาะพี่น้องในงาน วัดศรีโคตรบองครั้งแรกของบ่าวแพงเลยพี่น้องที่มาไกลทำบุญไกลเนาะ จังไดก็ ให้ได้บุญนำกันเบิดสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงก็ได้เนาะ บ่าวแพงกับอืม ป้าเมายังอยู่รถอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมเนาะฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกลินๆเลยเพราะว่า ตัวนี้ตรงกันกับอันนครพนมเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมีฝนใกล้ประเทศไทย แม่นบ่ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นฝั่งไทยพี่น้อง ศรีโคตรบอนอยู่พุ่นพี่น้อง อืม พี่น้องฝนตก พี่น้อง สิเป็นลานจอดรถ ป้าเมาก็ลงมาแล้ว
โอ้ย
เป็นจั่งใดป้าเมา
โอ้ยเผื่อสิเห็น
มาไกลพอสมควร
ไกลอีหลีจักชั่วโมงบ่แพงเฮานั่งรถมา
โอ้ หลายหลาย สี่ชั่วโมงกับห้าชั่วโมง
ว้าตื่นตาตื่นใจมาเห็นเฮือนโบราณบัดนี้
เดี๋ยว
แห้ง
บ้านบ้านโบราณพี่น้อง อืม เป็นบ้านเก่าพี่น้อง ไม้ทั้งหลังเลยบ้านโบราณ พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฮ้านโบราณอีเฮือนโบราณพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง ทรงไม้ ไม้ทั้งหลังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นโบราณนะแม้แต่หลังคาก็เป็นไม้เบิด เสาก็เสาไม้เบิดพี่น้อง พี่น้อง สาวแพง เคยเฒ่า ป้าเมา บ่แพงก็รอซุเพิ่นนี่ดิ
ไม่ใส่คู่ขาด
สบายดีพี่น้องสบายด
เกิดตั้งหลายคู่
โอ้ย
เป็นหยังใส่คู่ขาดมา
ว่าอีลา อีลาความความเน่าของอีลาได้จึงไปใส่เกิบคู่ขาดมา
<laughs>
บ่อยเกือบโซฟนี่สองคู่
แต่งตัวงามอย่างดีบัดเกิบบัดขาดโอ้ย
เบน เบนเทนของขาดเบนเทนนั่น
โอ้
เบนเทนเด้อขาด มาสไปเดอร์แมนขาด
สิเข้าในพี่น้อง พระให้พระเมาพาไปชมเฮือนใหม่เนาะพระเมาเนาะ
มาจุดต่างเมืองต่างแขวงผัดมา หาทั้งลุงก่อน หาลุงท้าก่อนเนาะพี่น้อง
ท้าลุงท้าพาม่วนอยู่พี่น้อง
เออ
ใกล้สิฮอดแล้ว
พาไปชมพร้อมๆกันพี่น้องว่าสิเป็นจังไดป้าเมากับบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่น
อากะสิเห็นเป็นเทื่อทำอิฐ
โดย
มื้อนี้แหละป้าเมาสิมาขอพร สิสมหวังกันใน
แม่น
มื้อนี้แหละไว
อ่าขอ้ให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะหรือว่าพ่อแม่เบิดสุขุสุคน ให้ได้บุญนำกันเด้อสาธุมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวแพงคือกันพี่น้องสิได้มาไหว้ พระศรีโคตรบองเนาะ
ป่วยเขามาเมืองท่าแขกฝนผตกสีแห้งๆโอ้ย
แม่นพี่น้อง
พอเนี่ยถอนอย่าเฝ้าตกถอนพอสิโคตรเอ้ยว่ะ ให้ไปกราบไปไหว้ซะก่อนเกิดมาบ่เคยเห็นจักเถื่อ
แม่น รอลุงท้าพาม่วนพี่น้อง อยู่คิวรถเนาะรอลุงท้าพาม่วน ยังบ่ได้พากันเข้าไป
โอ้ยเขาขายคันหมักเบงสุดทาง เลยไฟแดงมาแล้ว เลยเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
โอ้พี่น้องสีโคตรบนอยู่พวก
เลยไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายพ่อ
คึมเบิดมื้อพี่น้อง ลุงท้ามาแล้วพี่น้อง ลุงท้าพาม่วนมาแล้วตอนนี้ มาฮอดแล้วพี่น้อง อ้าย มาแล้วพี่น้อง ลุงท้า <laughs> ลุงท้ามาฮอดแล้ว
ลุกทางมาก็ถึงเลยเนาะพี่น้องเอ้ยมาตามแผนที่
มาตามแผนที่
บ่เคยมาจักเทื่อ
<laughs> ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง ครั้งแรกของบ่าวแพงที่มาครั้งนี้คือกันพี่น้องสิมีหยังแหน่เนาะ เข้าไปเบิ่ง ข้างใน โอ้มีหลายอย่าง เครื่องขายเพียบเลยพี่น้อง ดอกไม้ธูปเทียน ท่าแขกพี่น้อง เฮือนโบราณ พี่น้อง โอ้อาหารการกินถือว่า แบบตลาดอยู่ประเทศไทยเลยพี่น้อง นี่ พี่น้อง อุ้ยที่แน่ๆคือมันนี่หลายขะดอกพี่น้อง มัน
เอาครับ บายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ พาทัวร์
พาทัวร์พี่น้องทำบุญเนาะ ครั้งแรกพี่น้องสิไปเบิ่งวัดศรีโคตรบองพี่น้องพู้
เว้นในหมองท่าแขกแพง
ท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะพี่น้องเนาะ แขวงคำม่วน มื้อนี้มาเที่ยวต่างแขวงพี่น้อง
อันนี้บริเวณมะขาม
บ่เคยมาจักเทื่อ อ๋อโถมะขาม อืมพี่น้อง หกสิบพันกีบบ่อันนะหกพันกีบ
ยัง
ลูกละหกพันกีบ ข้าวหอมพี่น้อง บังอุ้ยข้าวหลาม อืม ทอแขนกับบ่พอร้อยบ่ทอแขนกับบ่พอร้อยขายหยังบังข้าวหลามเพราะว่า พี่น้องเฮือน โบราณ เฮือนโบราณเนาะเฮือนชนเผ่าผู้ไทยเมืองวัง
แล้วจะมาเบิก
เฮือนชนชน โอ้เฮือนชนเผ่าผู้ไทยเมืองวัง เขาเจ้าไปใส่เบิดซั่นแหละเจ้าของเฮือน <laughs> เหลือแต่เฮือน งามเนาะพี่น้องงามเนาะอ้ายเสาก็บักคักๆเขาเจ้าไปเอาไม้แต่ไสมาเฮ็ดข้าวโบราณพุ่นพี่น้องเอ้ย อืมสาวแพง กับอันน้องบูมปลาเมามาทีหลังเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแพง นำหน้ามาก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องอืม
มีกีฬาเลย
ใส่
ที่มาแข่งกีฬา
ไป
ไปเบิ่งบ่
พาไปเบิ่ง พี่น้อง อืม ไปต่อพี่น้องปะไปไปวัดถูกปะ
ไปวัดปะ
อ่ะไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมพี่น้องศรีโคตรบูรณ์หรือว่าศรีโคตรบองเนาะทางฝั่งลาวเฮา ทางพี่น้องประเทศไทยพี่น้องศรีโคตรบูรณ์ ตรงข้ามกับนครพนม จังหวัด อิหยังเหรอ อ๋อเท่าพี่น้อง คนหลายขนาดเลย
เอาบางคนหิวซอย
บ่ อย่าไปถามเขาเจ้านะ เขาเจ้าว่าเอาเด้อซั่นล่ะสิไปหิ้วใส่เขาเจ้าบ่ เนาะ ฟ้าสินใหม่ อ่า
มาเบิ่งของขลังมาเบิ่งของขลัง
ของขลังพระเครื่องพี่น้อง พระเครื่อง
ใครเคยเห็นเงินกีบเก่า
เงินกีบเก่าบ่
เออเบิ่งพี่น้อง
แม่นเงินดอนเงินเก่า
เงินดอนดอนเก่า
เงิน
อยู่นี่มี
เหรียญเงินเหรียญเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ เงินเก่าพี่น้อง
อันนี้เป็นยังนี่ยังนี่
งั่งงั่ง
งานตาแดง
โอ้พี่น้องมีหลายอันหลายอย่างเนาะ พระพุทธรูปของขลัง
เก่าพี่น้อง
อืมเงินกีบเก่า
เงินกีบเก่า
เขาเจ้าขายบ่ เดนาลีกินนาลี นาลีผล
โอ้
พี่น้องนาลีผล
บ่เคยหูเคยเห็นก็ได้เห็นบัด
นาลีผลพี่น้อง กล้องบ่อายนั่นนะ
นี่เขาอย่างไปเลย จะไหนไป
โอ้พี่น้อง
เนี่ย
มีแต่ของเก่าทั้งนั้น
เนี่ยเอาแขวหมู บ่แม่นแขวหมูตันเด้อเด้อ
ของขลังพี่น้อง เราเพลงเจอแนวอยากได้แล้วพี่น้อง
ไปไปไป เบิ่งรูปผ่านผักเก่า
พี่น้อง อืมพระเก่า พี่น้อง หลังจากเบิ่งแล้ว สิเข้าไปเบิ่งทางในเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเลาะมาเรื่อยๆเนาะ อ๋อโธ่ บ่แพงสิพาเบิ่งพาส้มยังบ่ฮอดวัดเทื่ออยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกลิ่นๆบาดนี้ พระรอเบิ่งเลาะเบิ่งตลาดสาวแพงกับป้าเมาบ่ฮู้ว่าไปทางใดเนาะ แยกทางกัน มาฮอดแล้วไปคนละทางแบบบ่แพงก็มากับอ้าย อ้ายสาวแพงนั่นแหละพี่น้อง โอ้พี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ นี่อ้าย อ้าย มาฮอดนี่บ่แพงก็สิ
เด้อสองพันห้าไอ้ซื้อซอยน้องแน่
ใช้แนวใด
คันมักเบ่งก็มี
คันหมักเวง
คันมักเบ่งสิบพันตัวนะ
คู่หนึ่งสิบพัน
โดยแม่นแหละ
คู่หนึ่งสิบพันเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้เอาจะคนไว้
คนเดียว
คนเดียว คนเดียวสองเลย
คนเอาเอาสองได้บ่คนเดียว
อืมเอาไว้ปะเอาไว้ถาด
อัน
เลือกคนไว้อันเดียวก็ได้สองอันก็ได้แล้วแต่
อ่า สิเอาไปไหว้เนาะพี่น้อง จักพันเกาะทั้งเบิด
สิบห้าพัน สิบห้าพันเงิน
สิเอาไปไหว้อันสีโคตร
ตัวนี้บุใส่ถุงเด้อคันใส่ถุงดอกมาสีเหี่ย
ตะบอง โดย
นี่
คนหลายคนหลาย อิหยัง หัวขวัญพี่น้อง ผู้สาวหัวขวัญ
แฟนเราได้ เรา
พี่น้องเข้าไปทางใน
อยู่ใน
พี่น้อง ไปไหว้
แม่ชื่อว่าจังได
พี่น้อง ครั้งแรกของบ่าวแพง สีโคตรบอง
จากบ้านหนาเนาะ
ปะเข้าไป
โมทนาสาวพันกีบสาวพันกีบเด้อ อ่าได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็ตามมาด้วยทางศรัทธาของโยมแม่
สาธุเด้อพี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะ
แม่มาเนาะ
ครั้งแรกของ
แม่ออกมาเนาะเออจากป่าน้ำก็ร่วมโมทนาสาวพันกีบแล้วก็โยมแม่ครูบาได้ซื้อได้เด้
พี่น้อง
แม่กาเนาะ
บ่าวแพงก็สิมาไหว้ ซื้อดอกไม้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ สิมาไหว้สีโคตรบอง
พันกีบแล้วก็ไม่ออกได้ซื้อได้ไหน แม่ออกไส้เนาะ แม่ออกเหรียญไส้ จากบ้านใหม่ป่าน้ำร่วมโมทนา ซื้อ
ต่อมานี่ก็มี
พันกีบทางครูบาได้รับแล้ว
คำดานีบุญอันนี้บ้านนาคำเมืองหินโบนโมทนา
ถ่ายรูปพี่น้อง
พันกีบสาธุ
ไปทางใต้ก็ให้มีคนช่วยเหลือไปทางเหนือก็ให้มีคนช่วยสร้างทั้งสองภาคข้างพวกเจ้าให้ล้วนแต่เงินคำแก้วให้มีแนวปกป้องให้สมปองทุกประการให้โชคบาทร่ำรวยเด้อ ให้ขึ้นหวยขึ้นเลข
พาดคนหลายเลยพี่น้อง สิซื้อดอกไม้
ให้เงินมาเล่นบุญหลายๆ
หนึ่งแสนกีบเด้อจากเซโดหนึ่งแสนกีบนะครับแล้วโอโมทนาต่อมานี่ก็มีเท่ามนศักดามนศักดอและกันนางนอมอมนี่อามาจากนาสะอาดท่าแขกขบวน
สิไปไหว้พี่น้อง
กีบนะครับแล้วโอโปโมทนาและกับแม่ อุ่นเฮือน
สาธุบุญนำกันเด้อเบิดสุขุสุคน
กวงเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้เพื่อกต่อยอดสองร้อยบาทนะครับแล้วและก็มีแม่ขาว อามาจากหินบุญใต้นี่เมืองหินบูนโมทนาสามสิบพันกีบนะครับ
คลิปยาวๆเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปยาวๆ
ได้สิ่งนั้นสมดังมโนวังเด้อ
ในเรื่องมหาไส้ โอ้ตันหนามเฮากระทั่งไปบัวลาภาใส่ผู้ทอง
สื่อว่าพวยไพ่สัง อย่าสุมีมาตองขอให้มีแต่เงินทองหล่นเต็มกระเป๋าแน่นอังเด้อสัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยขอให้หายมื้อนี้วันนี้เด้อวัดไอไว้ขยื้อเปลี่ยนลอยก็ให้หายมื้อนี้วันนี้มีความสุขความเจริญ
อันนี้ทางศรัทธาพ่อออก พ่อออกสารเนาะ พ่อออกสาร มาจาก มาจากบ้านหาดใหญ่หินบูนมาร่วมโมทนาหนึ่งแสนกีบแล้วก็พ่อออกนี้
มั่งคั่งสมบูรณ์ในครอบครัวเฮือนซ่านเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย
พ่อออกอ้วนเนาะจากบ้านหาดใหญ่ก็ร่วมโมทนาหนึ่งแสนกีบเลยอ้าสาธุ
เอา ให้ค้ำให้คุณ อาจะทุก
พี่น้อง
ทั้ง
ฝั่งนั้นก็สิเป็น
เอาร่ำรวยร่ำรวยเด้อหาก็มาหอดเนาะ
และก็เท่า เงินพร้อมครอบครัวและลูกหลานบ้าน
พี่น้องจากเมืองหินปูนเฮา
ประเทศไทย
เออที่มันแก่เมื่อวันเนี่ย เออเอาให้ทางครูบามันเหมือนเด้อ
อันนี้สิเป็นสีโคตรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าทางลาวเฮาฮ้องสีโคตรบองนั่นเอง มีประวัติความเป็นมายาวนานแหละพี่น้องอันนี้
หัวสาธุเด้
แต่บ่แพงก็เล่า
อ ขอให้
ให้ฟังบ่ถูกดอกพี่น้อง
ตกในลงข้างไปเลย
ประวัติ ความเป็นมาอันยาวนานเนาะฝั่งน่ะเป็นฝั่งพี่น้องประเทศไทย
อย่าได้ขาดเป็นบ้านดังทะเลไหลแรงอย่าได้บกขาดแห่งคือแม่น้ำของให้น้องมาคือแม่น้ำเงินตื่มห่างตื่มมีนี่แล้วก็ตื่มมี
พี่น้อง แม่น้ำโขง
แต่โอ้ อะไรกันได้หลาย แล้วก็ต่อมานี่ก็เท่าคำผ้าทีมพักดันนี่บ้าน
ฝั่งนั้นสิเป็น
น้องกี้เนาะหินปูนนี่ไหน
นครพนม
พันกิจหับแล้วต่อมากับพอ
เห็นบ่
ออกนี่ขายกะเล่มโอ้ยพอออกขายกะเล่มอันนี้สีไล่ถ้าแขกขมวนเพิ่นกับมาต่อยอดหนึ่งหมื่นกีบไปขายได้ขายดีขายมือนี่มือนั่นให้เจ้าละด้วยหลายเด้อเงินก็ได้พอกองต้องได้พอไทยก็ไม่ได้หลายๆไม่ได้บัตรขายซื้อ
เนาะ พี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งลมอันชมวิวพี่น้อง
ท่าน
บ่าวแพงก็ยังบ่ทันได้ไหว้พระเนาะ
สู่เสียงร่วม
บ่าวแพงก็บ่ทันได้ขอพรพ่อศรีโคตรบอง
เฮาเนาะ
เดี๋ยวบ่าวแพงเจอสาวแพงก่อนพี่น้อง
เลยเนาะ
บ่าวแพงจังสิเข้าไปไหว้
ร่วมกันโลดเป็นเจ้าภาพ
ตามหาสาวแพงอยู่ตอนนี้
เนาะมากหน่อยตามพื้นมีปัจจัยเท่าใดก็บริวาเด้อบริบัติแม่ญาติเด้อสี่ว่าเอาเป็นว่าเอออันนี้แหละ
จักเพิ่นอยู่ไส เอาพี่น้องมาฮอดนี่ก็บ่าวแพงก็
ทำบุญ
สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะเจอกันคลิปหน้าอีกเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแพงก็สิเฮ็ดคลิปอัปโหลดให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ
หมด
จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ สบายดีสบายดี